สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญชนกวิบูลย์อรรถกร รหัส 243 วันนี้จะมาอธิบายโจทย์ข้อที่ 1 ค่ะ โจทย์ข้อที่ 1 บอกว่า ถ้าต้องการทำให้น้ำแข็งมวล 500 กรัม อุณหภูมิลบ 20 องศาเซลเซียส เป็นไอน้ำอุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส จะต้องใช้ความร้อนเท่าไหร่ อย่างแรกนะคะ เราก็เขียนแผนภาพกันก่อนค่ะว่าจากน้ำแข็งอุณหภูมิลบ 20 องศาเซลเซียสเนี่ยจะกลายเป็นไอน้ำอุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะก็คือน้ำแข็งลบ 20 องศาเซลเซียส 500 กรัมเนาะกลายเป็นน้ำแข็ง 1ขอโทษค่ะ 0 องศาเซลเซียส ต่อมาก็จะกลายเป็นน้ำ 0 องศาเซลเซียส จากน้ำ 0 องศาเซลเซียสก็จะกลายเป็นน้ำ 100 องศาเซลเซียส และจากน้ำ 100 องศาเซลเซียสเนี่ยพอน้ำเดือดก็จะกลายเป็นไอน้ำ 100 องศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็จะเขียนเลขแบ่งเป็นแต่ละกระบวนการเนาะ อันนี้ก็จะให้เป็นกระบวนการที่ 1 2 3 และ 4 ค่ะ มาดูกันว่ากระบวนการที่ 1 เนี่ยจะต้องใช้สูตรไหน โดยสูตรของการหาความร้อนนะคะ ความร้อนเนี่ยจะให้เป็นตัวย่อ Q นะคะ สูตรก็จะมี 2 สูตรคือ 1 เลยก็คือสูตร Q เท่ากับ ml ซึ่งสูตรนี้เนี่ยใช้ในการเปลี่ยนสถานะค่ะ ส่วนอีกสูตรหนึ่งเนี่ยก็คือสูตร Q เท่ากับ mc delta T ค่ะ ซึ่งสูตรนี้จะใช้ในการเปลี่ยนอุณหภูมิค่ะ ค่ะ อย่างอันแรกเนาะ จากน้ำแข็งลบ 20 องศาเซลเซียส กลายเป็นน้ำแข็ง 0 องศาเซลเซียส จะเห็นว่ามันยังอยู่ในสถานะเดิมเป็นน้ำแข็งอยู่ อันนี้ก็จะใช้สูตร Q เท่ากับ mc delta T ค่ะ ต่อมาเป็นน้ำแข็ง 0 องศาเซลเซียส กลายเป็นน้ำ 0 องศาเซลเซียส อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนสถานะเนาะ จากน้ำแข็งกลายเป็นน้ำ อันนี้ก็จะใช้สูตร Q เท่ากับ ml แล้วก็ Q เท่ากับ mc delta T ในตอนที่เปลี่ยนจากน้ำ 0 องศากลายเป็นน้ำ 100 องศา ก็คืออุณหภูมิเปลี่ยนไปนะคะ ต่อมากระบวนการที่ 4 ก็คือจากน้ำ 100 องศาเซลเซียสเนี่ยกลายเป็นไอน้ำ 100 องศาเซลเซียส อันนี้ก็จะเห็นว่าเปลี่ยนสถานะจากน้ำกลายเป็นไอน้ำ อันนี้ก็จะใช้สูตร Q เท่ากับ ml ซึ่ง L นะคะก็คือความร้อนแฝงค่ะ L คือความร้อนแฝง แล้วก็ L จะแบ่งเป็น LV กับ LF ซึ่ง LF เนี่ยคือความร้อนแฝงในการหลอมเหลวค่ะ ส่วน LV เนี่ยคือความร้อนแฝงในการกลายเป็นไอค่ะ ซึ่งเราก็จะสามารถดูค่า L เนี่ยได้จากตารางนี้เลยค่ะ มาดูกันที่กระบวนการที่ 1 เนาะ ช่วงที่ 1 เนี่ย Q เท่ากับ mc delta T อันนี้ก็จะให้เป็น C ice เนาะ ก็คือ C น้ำแข็ง C ก็คือความจุความร้อนจำเพาะค่ะ ในที่นี้เป็นความจุความร้อนจำเพาะของน้ำแข็งเนาะ M ก็คือมวล มวลในที่นี้โจทย์ให้มาคือ 500 กรัม เราก็จะเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมค่ะ โดย 500 กรัมเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมก็คือหารด้วย 10 ยกกำลัง3เนาะ กิโลก็คือ 10 ยกกำลัง3ก็คือ 500 หารด้วย 10 ยกกำลัง3กิโลกรัมเนาะ ค่าออกมาก็จะเป็น 0.5 กิโลกรัมค่ะ ส่วน C ความจุความร้อนจำเพาะของน้ำแข็ง อันนี้ดูในตารางนี้ได้เลยค่ะ ค่าความจุความร้อนจำเพาะเนาะของน้ำแข็ง เห็นไหมคะ ของน้ำแข็ง ก็คือเขาก็จะมีมาให้ 2 หน่วยเนาะ ในที่นี้เราขอใช้หน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัมคูณองศาเซลเซียสนะคะ เพราะว่าหน่วยกิโลกรัมเนี่ยจะได้ตัดกับหน่วยของมวลพอดี จะได้เหลือแค่หน่วยจูลเนาะ อันนี้ก็คือ 2,090 จูลต่อกิโลกรัมคูณองศาเซลเซียสค่ะ นี่ก็จะเป็น 2,090 จูลต่อกิโลกรัมคูณองศาเซลเซียส ส่วน delta T delta T นะคะ อ่ะ delta T หมายถึง TF ลบ TI ก็คือ T หลังลบ T ก่อนค่ะ ก็เห็นว่าอันนี้เนาะ T หลังก็คือน้ำแข็ง 0 องศาเนี่ยค่ะ ส่วน T ก่อนก็คือน้ำแข็งลบ 20 องศา ก็จะเป็น 0 ลบกับลบ 20 องศาเซลเซียส ก็คือตรงนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลบลบเป็นบวกเนาะ อันนี้ก็จะเป็น 20 องศาเซลเซียส เสร็จแล้วพอเราคูณกันเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะได้ค่าออกมาเป็น 20,900 จูลค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน่วยกิโลกรัมตัดกับกิโลกรัมตรงนี้เนาะ แล้วก็องศาเซลเซียสตัดกับองศาเซลเซียสตรงนี้ก็จะเหลือแค่หน่วยจูลค่ะ ต่อมาเป็นช่วงที่ 2 จากน้ำแข็ง 0 องศากลายเป็นน้ำ 0 องศา ใช้สูตร Q เท่ากับ MLF LF ก็คือความร้อนแฝงของการหลอมเหลวนะคะ M ก็คือ 0.5 กิโลกรัมเหมือนเดิมเลย ส่วน LF ก็คือดูได้จากตารางนี้เลย ค่าความร้อนแฝงเนาะของการหลอมเหลวก็คืออันนี้เนาะ fusion นะคะ อันนี้ก็จะเป็น water เนาะก็คือเอาค่านี้ไปค่ะ ก็จะเป็น 0.5 กิโลกรัมคูณกับ 3.34 คูณ 10 ยกกำลัง 5 กิโลกรัม ขออภัยค่ะ จูลต่อกิโลกรัมเนาะ พอคูณกันแล้วก็จะได้ค่าเป็น 1.67 คูณ 10 ยกกำลัง 5 จูลค่ะ ช่วงที่ 3 จากน้ำ 0 องศากลายเป็นน้ำ 100 องศาเซลเซียส อันนี้ก็จะใช้สูตร Q เท่ากับ mc delta T เนาะ อ่ะ อันนี้เป็น CW CW นี่หมายถึง C water ค่ะทุกคนก็คือ C ของน้ำก็คือความจุความร้อนจำเพาะของน้ำเนาะ M 0.5 กิโลกรัมแทนเข้าไปได้เลย C ของน้ำเนาะ ก็ไปดูในตาราง specific heat C เนาะ อ่ะ น้ำก็จะเห็นได้ว่า 4,186 เนาะ ในตารางเขาก็จะมีให้ 2 หน่วยนะคะ เราจะใช้เป็นหน่วยนี้เพราะว่ากิโลกรัมจะได้ตัดกับหน่วยมวลพอดี ก็คือ 4,186 ก็ใส่ไปเลยค่ะ 4,186 จูลต่อกิโลกรัม แล้วก็เดลต้า T ช่วงที่ 3 เนาะ ก็คือ 100 องศาเซลเซียส ลบกับ 0 องศาเซลเซียสเนาะ อันนี้ก็จะได้เป็น 0 องศาเซลเซียส ขออภัยค่ะ 100 องศาเซลเซียส พอคูณกันเสร็จปุ๊บ ก็จะได้เป็น 29,300 จูล ช่วงที่ 4 น้ำ 100 องศาเซลเซียส กลายเป็นไอน้ำ 100 องศาเซลเซียส ขั้นตอนนี้เป็นการเปลี่ยนสถานะ ใช้สูตรคือ Q เท่ากับ MLV ค่ะ Q แทนค่าลงไปได้เลย ส่วน LV ก็คือ L ในการกลายเป็น I ดูจากสูตรนี้ได้เลยค่ะ L ในการกลายเป็น I ก็คือ ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นน้ำเนาะ ก็คือค่าก็คือ 2.26 คูณ 10 ยกกำลัง 6 แทนค่าลงไปปุ๊บ คูณกันเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้Q ออกมาเป็น 11.3 คูณ 10 ยกกำลัง 5 จูลค่ะ อันนี้คือช่วงที่ 4 ต่อมาเราก็จะมาหาความร้อนทั้งหมดค่ะ ก็คือ Q รวมหรือว่า Q total ก็จะได้เป็นซิกมา Q เท่ากับ Q1 บวก Q2 บวก Q3 บวก Q4 ก็แทนค่าลงไปได้เลยค่ะ Q1 ได้ 29,000 แล้วก็ Q2 ได้เป็น 1.67 คูณ 10 ยกกำลัง 5 แล้วก็ Q3 Q4 แทนค่าลงไปได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเห็นว่า แต่ละตัวเนี่ยมันยังบวกกันไม่ได้เนาะ อันนี้ก็จะทำให้เป็น 10 ยกกำลัง 5 ให้เหมือนกับ 2 ตัวนี้ค่ะ ให้ทำตัวนี้กับตัวนี้ให้เป็น 10 ยกกำลัง 5 ค่ะ จะได้บวกลบกันได้ อันนี้ก็ทำเป็น 10 ยกกำลัง 5 ก็ได้เป็น 0.209 คูณ 10 ยกกำลัง 5 บวกกับ 1.67 คูณ 10 ยกกำลัง 5 แล้วก็ 2.093 คูณ 10 ยกกำลัง 5 บวกกับ 11.3 คูณ 10 ยกกำลัง 5 ค่ะ คำตอบก็คือบวกกันปุ๊บ ก็จะได้ออกมาเป็น 15.272 คูณ 10 ยกกำลัง 5 จูลค่ะ หรือว่า 1,527,200 จูลนั่นเองค่ะ ก็จะได้คำตอบว่าจะต้องใช้ความร้อน 1.272 คูณ 10 ยกกำลัง 5 จูลในการเปลี่ยนน้ำแข็งมวล 500 กรัม อุณหภูมิลบ 20 องศาเป็นไอน้ำ 100 องศาเซลเซียส ก็จะต้องใช้ความร้อนเท่านี้นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับข้อนี้นะคะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะ